โอ้โห นี่ เจ้าไม่ใช่ศัตรูคนแรกที่ถูกส่งมาหาข้า โอ้โห ใช่งั้นเหรอ เข้ามา ยูซี่กับบัตร Come on bitch ไกซึม Yeah dude It is part อะไรอะ เทพอมวอริเออร์เหรอ Royal Pass อย่าลืม เริ่ม ว้าว เราอัปเกรดไปเลยไหม เราเป็นสายฟรีอยู่แล้ว เขามีลดให้เรา เรามีคูปองลดหกสิบ จัด ไป <laughs> เลือกสายฟรีดีกว่า สายนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สายเติมหรอก เราเป็นสายฟรีดีกว่า ก็เป็น Edith Royal Pass เจ้าชุดแห่งการเวลา แล้วก็ เอ เค โครนอสเหรอ ใช่ไหม โครนอสไซเบอร์ ใช่ป่าวะ โคโนโครโนไซเบอร์เหรอ ตกอังกฤษอีกแล้ว ซีซั่นสี่ ตาเพิ่มระดับ อ้าว เป็นระดับนี้ไปแล้วเหรอ แล้วก็ Ticket ฟรี ฟรีเนี่ย แล้วก็รับสองใบ เฮ้ย เผื่อใครที่ยังไม่รู้ รับล้ำจะได้ใช้ฟรีๆ ว้าว ภารกิจมาเยอะเลย หน้ากากสวย แล้วก็กล่อง ซีซั่นนี้เรามีแล้วอ่ะ แต่รถนี้เราไม่มี เรามาช้าไม่ทัน เราไม่เติมซีซั่นนี้อะดิ แต่กระเป๋าพวกเนี้ย ซีซั่นนี้ ซีซั่นสิบสี่เรามี ซีซั่นสิบห้า ซีซั่นสิบเราไม่มี เราดูที่เขาเล่นดีกว่า มีชุด ไม่มีอะไรให้เปลี่ยนมากหรอกเนาะ ชุดสีขาวนี่ก็ไม่เท่าไหร่เลย แม่ เรามาดูภารกิจดีกว่า ไม่ดู ภารกิจก็ทำง่ายๆนะ ฆ่าศัตรูไอเคส สไนเปอร์วินิ วี เอส มินิ ง่ายๆครับ ผมเป็นคนใช้มินิอยู่แล้ว แล้วก็ชนะในเอน่า โอ้ย ชนะบ่อยอยู่แล้ว ฆ่าศัตรูเจ็ดคน อัพ ไอน่าร้อยคน ชิล แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ ก็ ดูของรางวัลดีกว่า อืม หน้ากาก ผมจำชื่อหน้ากากนี้ไม่ได้ ชื่อหน้ากากอะไรอะ หน้ากากจักรกลแห่งกาลเวลา ธีมซีซั่นนี้เป็นซีซั่น ซีซั่นแบบเวลาเวลาเหรอ หมวกกันน็อกก็งั้นงั้นนะ เราไม่เอาคนใส่ ก็ ล่ม ท่า โอ้ ท่านี้ พี่แป้งสามป่องซาวเขาใช้ท่านี้อยู่ น่ารัก แล้วก็รถสีเหลือง รถชีสเหรอ คล้ายชีสมากเลย <laughs> ชีสแน่แน่ จะใช้ได้นะ อ๋อ กับดักหนู รถจิ๊บ มันอ่านจิ๊บยังไงวะ ยู เอ ซี รถจิ๊บ กับดักหนู เสื้อสีฟ้า ทำไมซีซั่นนี้แจกแปลกๆ แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋าม้า ท่า เฮ้อ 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 เฮ้ยสะบัดเหล็ก เฮ้ย ไม่ใช่เหล็ก เฮ้ย skin สกอร์เปียน อืม น่าจัด แล้วก็ skin มินิ เอาเรื่อง skin มินิเก็บไปเยอะ เราเป็นสายคนใช้มินิอยู่แล้ว อ๋อ แล้วก็ชุด เต็ม เนี่ยนะ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยครับ สะบัดเหล็กออก แปะ แปะ เพี้ย อืม เออ ไม่เท่าไหร่ งั้นงั้น รู้สึกงั้นงั้น โอเค เป็นแค่มินิรีวิวก็ไม่ได้มีอะไรมาก หรือว่าเราต้องเล่นสักแมตช์ลงไปในนั้น สักแมตช์ไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง เราเล่นกากอยู่แล้วเนาะ อืม คลิปนี้แค่นี้ก็ได้ เอามินิรีวิวก็พอ